สวัสดี
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ครับ โอ้ย เราอยู่เมืองไหนเนี่ย
ใช่แล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะคะ
ในโลกมังกร
ที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์
โอ้โห
วันนี้เราจะไปโลกมังกรกัน ใครจะไปบ้างยกมือก็ได้นะ ไม่ต้องยก
ยกมืออ่ะยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เนี่ยยกแล้ว
วัน
โอ้โห
นี้เราจะมาทำเราจะเข้าไปใน
เดี๋ยว
โลกมังกร
เคยทำแล้วนะ
ไม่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 
โอ้ตั้งเลยตั้งเลย
วันนี้เราจะไปโลกมังกร
อ่ะตั้งได้อ่ะ
วิธีตั้งก็ง่ายๆ
อ่ะตั้งไป
ไม่ต้องตั้งลาวาลงพื้นหรอก
อ่ะตั้งไป อ่ะตั้ง
ตั้ง
อ่ะตั้งก็ตั้งไป
ไปไกลๆกูดิกูจะวางเนี่ย
อ่ะวางวางอ่ะ บีแล้วอ่ะ
นี่
ขโมยสักอันนี้ไหมเนี่ย
ไม่
โอ้โหทำนี่อะไรเนี่ย โอ้โห ผู้ชมครับวันนี้
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ทำอะไรเนี่ยครับ ผมไม่กล้าลงไปหรอกเอ้ย
ไปก่อนเลยวิ่ง
วัดเดอะมาที่ไหนนะครับ
อ๋อเราจะมาที่โลกเอาเสียไปใส่เลยไปขุดเลย
ไปไหนเนี่ยครับ ผมไม่เข้าใจ
กูรู้อย่างเดียวคือกูจะทำแบบนี้กูจะขึ้นบนฟ้าโอเค
โอเค
ไปเจอกันที่นู่นนะโอเคไป
ไปด้วย
โอ้โห
โอ้โห เจอแล้ว วัดเดอะมีตัวนี่ด้วย ในมังกร
นะฮะ
นี่ตัวอะไรระเบิดเหรอ
เสียไปใส่แล้วแกเสียไปใส่แล้วเฮ้ยระวังขึ้นไปบนฟ้าก่อนนะวันนี้เราจะมาปราบมังกรกันนะคะ
แกะระเบิดดู ใช่ครับ แต่ว่ามังกรมันหายไปไหนครับ ไม่เห็นเลย
นั่นไงบินอยู่นั่นนะเราต้องทุบอันนี้ให้ได้โอเค
อ๋อ มังกรเอ้ย เห็นแล้ว what the hell
ทุบอันนี้ด้วยนะเลือดมันจะลดนะถ้าเราเป็นก๊อตก็ดีนะ
What อะไรเนี่ย ไม่ มันค้าง มันค้าง เราต้องระเบิดมัน เราจะมาปราบมังกร
ทำอะไรเนี่ย
อุ้ย ปราบไม่ได้ ขอเตรียมของก่อนนะครับ
มันจะตายแล้วตีมันเลย
ขอเตรียมของก่อนนะครับ งั้น ขอ
เอามันเลย
ธนูนี้โคตรแรงครับ ตีบัดเดียว เดี๋ยวก็ธนูตัวนี้
เอามันเลยเอามันให้หงายเก่งเลยเพื่อน
โอ้ยิงไม่ค่อยแม่น โอ้ย เห็นไหมบอกแล้วยิงไม่ค่อยแม่น โถ่เพื่อน
โอเค
เออ
พูดภาษาเราเหอะโอเค
โอเค
พูดภาษาอีสานภาษาไทยกันแน่
โอ้โหเร็วหมูเอ้ย จะให้พูด จะบอกนะครับ ใครอยากให้ผมพูดภาษาอะไรก็เม้นใต้คลิปเลยครับ แล้วใครอยากรู้วิธีสร้างประตู
มังกร
มังกรก็ทำตามผมได้เลยครับ
ไม่ใช่เกย์ฉันจะเป็นคนสร้างไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ ผมทำไม่ค่อยเป็น
ก็มาถามเพื่อนพี่สิว่าโง่
โอ้ ผมยิงมันไม่โดนครับ
ก็ไปฆ่ามันได้นี่ดิโง่
งั้นผมตีมันดีกัน
ฉันรู้วิธีแล้ว วิธีง่ายให้มันตาย
มันทำ
ทุกคนอย่ามาว่าฉันนะว่าฉันโกงนะไม่ต้องสงสัยเลยว่าฉันโกงอย่ามาว่าแล้วกันโอเค
ใช่ครับ
อย่ามาว่าพี่โกงนะโอเคเดี๋ยวพี่
ยิงนะยิงนะยิงนะ
ชิบหายชิบหายมึงมานี่ดิ
อะไร
ขอยืมโทรศัพท์ดิ
อะไรอีก
นี่เราจะทำเกิน
What the hell
เราจะทำโกงกัน วิธีการทำง่ายๆนี่กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดออก
แน่ใจนะครับ
ในใจ ตายยังวะ
ดูครับตายยังอ้าว
เหี้ย เหี้ย
อ้าวไม่แตก
ไม่แตกแต่มันติดพิษ ใครได้ซ้ำชื่ออะไรสักอย่างไม่ดี
เออตีก็ไม่โดนโถ่เอ้ย
ใครอยากรู้วิธีเล่นกับเพื่อนบอกพี่ได้
โอ้เอ้ยตีก็ไม่โดนดูดิครับ จะตียังไงเนี่ย
บ้า
โอเค ไอ้ยิงมั่วเลย เดี๋ยวทำอะไรวะ
ข้ามดิ
ข้างไง
ก็ข้ามรอตรงนี้ไง แต่มันมาเอง เห็นไหมเนี่ย
อ๋อฆ่าด้วย
ห้ามยิงธนูแล้วมันยิงไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่
ขอเปลี่ยนธนูก่อนนะ
ทุกคนวิธีเล่นกับเพื่อนง่ายๆนะคะ ใครอยากรู้ก็มาบอกได้นะ
เดี๋ยวทำ
ใต้ในคลิป
ลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวทำเดี๋ยวสอนครับ เอ้ยรอเล่นครับรอเล่น
ค่ะ
อีก3 วันครับค่อยจะทำอีก3 วันทำ
ว่า
อีก3 วันทำครับอีก3 วัน
แค่ใช้เน็ตเดียวกันก็พอแล้วเล่นเครื่องเดียวกันใช้เน็ตเดียวกัน แล้วต้อง
เล่นคนละเครื่องใช้เน็ตเดียวกันครับ
แล้วให้เรา เขาเรียกว่าอะไร
โอ
ให้คนหนึ่งเข้าเซิร์ฟแล้วเราค่อยเข้าค่ะ
้ ใช่ครับ
ตายเหอะตายตายตาย ชาติอาจจะตายใช่ไหม
โอ้โห
เฮ้ยแกชาติอาจจะตายใช่ไหม
ไม่รู้มันจะตายต่อ
มึงจะตีกูดิ
ทำประตูนรกดีไหมเนี่ย
ไม่
โถ่เอ้ย
เข้าบ้านนี่เหอะ อันนี้เก่งเฮ้ยอย่าเข้าอย่าออกนะ
ทำประตูนรกแม่งเลย
อย่าไม่ต้องไม่ต้องในนี้มันสร้างไม่ได้ แล้วมังกรหายไปไหน
วัดแน่นะว่าสร้างไม่ได้อะ
ใช่
ไปเช็ค
วันนี้ฉันจะพาไปอันนี้ เธออยากไปไหมอันนี้
เผาแม่งเลย เผาแม่งเลยเผาแม่งเลย
อีเหี้ย กูเผาตายกูจะกลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไหมแล้วแหละ อย่ามาว่ากูเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไหมนะ
โอ้น่าอร่อยจัง
เดี๋ยวมาเผามังกรได้เหรอ
เออดิ เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมันเลย
มังกรโดนเผา
พอดีละ
อย่ามาสร้าง Ender แถวๆนี้นะเหี้ย
ทำไมล่ะ ได้
จะไปไหมเนี่ยโลกอันนี้ จะพา Ender Pearl ไป
วัดลืมไปมันนั่งไม่ได้ในนี้ถูกเอ้ย
บอกแล้วไงโง่
โอ้ what the hell มึงทำอะไร ขอกินหน่อย
ไอการ อย่าเพิ่งออกจากนี้นะเราต้องเข้าไปด้วยโอ๊ย
โอ้โหดู
อ้าว
อะไร
ดูหัวกูดิ
อะไรครับอะไรครับ <laughs> อะไรอะไรอะไรเป็นอะไรเนี่ย
ข้าดีรออะไร มายังวะ
แกดูหัวฉันดิ
มาเลย
เอ้ยช่วยฉันด้วยแกดูหัวฉันก่อนว่าเป็นไง
กูไม่ช่วยเอ้ยมังกรมายัง กูห่วงแต่มังกรมึงไม่ห่วง
มาเลยฝูงมังกร อ้าวมาอยู่บนหัวกูเลย
มันตายแล้ว
เย้มันตายแล้วมันตายแล้ว
เห็นกูทะลุผ่านกูคือแฮมเบอร์เกอร์เผาไอ้เหี้ย
อ้าว
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนี่จะพาไปอันนี้
ไปไหน
ตามมา ตามฉันมาเร็วๆนี่แกตามมาเร็วๆนี่ประตูนี่อันนี้มันจะพาไปนี่ตามมาตามมา
ประตูอะไรเนี่ยแก แกนี่ประตูอะไรอ่ะ
ฮะประตูกลับบ้านมาเร็วๆมาอยู่นี่นี่เห็นฉันไหม
ไหนแกอยู่ไหนฉันไม่เห็น อยู่ไหนอ่ะ
นี่ หันหลังอยู่นี่ หันหลัง
ไหนวะ
นี่
ไหน
นี่
โอ้เห็นแล้ว
เห็นไหม ตามฉันมา เห็นยังตรงประตูตรงนั้นน่ะไหมอันนี้มันเป็นแบบนี้ไหมนี่
เห็นแล้ว โอเคกำลังไป
นี่ทุกคนถ้าเห็นเราต้องฆ่ามังกรให้ได้ก่อนเราจะได้นี่ เราต้องโยน Ender Pearl เข้าไปโอเค
โอเค
แกเอา Ender Pearl มาดิ
เอาดิ
นี่ทุกคน Ender Pearl นี่ Ender Pearl ไอ้
ก็หาก่อนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไง
อ๋อมันจะเป็นที่วัด
นี่ทุกคนมันจะเป็นที่วาดดูพี่นี่พี่อยู่ดิ สวัสดีพี่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ผู้หญิงแต่ผู้ชายเป็นผู้ชายโอเค งั้นวาร์ปไปเลย พี่วาร์ปไปก่อนนะอย่าเพิ่งให้ฉันวาร์ปให้เด็กน้อยดูดิวาร์ปไม่ได้ อย่าบอกนะกูต้องทุบเข้าไปเนี่ยโอเค
ผมเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เด็กน้อยนะ ไม่ใช่เด็กน้อยนะ จะบอกให้ว่าไม่ใช่เด็กน้อยอ้าว
เอาไปไหนแล้วเนี่ยรอด้วย ไม่รอเลยเฮีย ตามมานี่ โอ้โคตรมืดเสียงไปไหน
เด็กน้อยเหมือนกันเลยเนี่ยไอเด็กน้อย
ฉันไม่ใช่เด็กน้อย
ฉันก็ไม่ใช่เด็กน้อยอายุเท่าแก
ตามไปตามไป ตามฉันมา
จะตามแกทัน
ตามไม่ทันหรอกมั้ง แกหลงกันแน่
เนี่ยเป็นไง ตามทันอยู่แล้ว
เฮ้ยเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว
อุ้ยเจอแล้วเหมือนกัน
เอา มันคืออะไร